เพิ่นทำการตัดต้นแล้ว ตัดต้นบักม่วงแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย แคมบ้าน แคมบ้านสาวสว่าง แคมนา คุณยาย คุณยายทำงานมา ตัดฝั่งทางพุ้นซะก่อน
อันนี้คันว่างเนี่ยเขาพาไปอยู่
เออ จังหวัดตากมีแต่กล้วยไข่นี่พ่อ มันเอานำหลายปานใดล่ะยาย จักต้น
สามต้น สี่ต้น เก้า
โอ้ เออ มันยืนต้นตายเนาะ มันเฒ่าแล้ว
มันเขาก็ปลูกด้วยนะ เด็กๆ มันตาย
พบค่ำยามแลงล่ะพี่น้อง <laughs> คุณยายมีอาการเมื่อย นอนพักแล้ว มาเบิ่งสวนพี่กันเนี่ย ปลูกหยังไว้ก็บ่ได้มาเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้อยู่ แต่จื้นก็บ่ได้อยู่พี่น้อง พาเลาะเบิ่งสวนนี่ มื้อนี้พาเลาะสวนนี่พี่น้อง ท้องฟ้างามนะพี่น้องเนาะ ท้องฟ้าแจ่มใส เจ้ามาตัดต้นไม้พี่น้อง พู้นอยู่สวนพุ้น อยู่สวนพุ้น ถิ่มละงางยิงๆ อยู่พุ้น สองต้น สามสี่กับต้นน้อยๆ เฮือนนี่เพิ่นก็ให้เพิ่นมาตัดอยู่ต้นหนึ่ง สองต้นคือกัน ต้นละ 500 บาทพี่น้อง ต้นบักพร้าวตา ตาข้างบ้าน มีบักพร้าวแก่นำ ร่มรื่นดีเนาะพี่น้องเนาะ ห่างจากบ้านสาวสว่างมา 6 กิโลพี่น้อง พบค่ำยามแลง ลัดมาพี่เลย เฟืองมันเป็นปุ๋ยบ่พี่น้อง เฟืองมันเป็นปุ๋ยเนาะ <coughs> มาสะไว้ <coughs> มาสะไว้มันเป็นปุ๋ยเด้ บ้านสาวสว่างใส่จั่นไว้ คือสิบ่ได้ดอกเด้ น้ำมันหอดลงอะ เด้ ยายเฮ็ดถังไว้ ไว้ถ้าใส่น้ำผักพี่น้อง ภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศร่มรื่นดีพี่น้อง โอ้ย ลมมาจาก มีลมพี่น้อง ลมพัดแฮง หนาวเด้ยามมื้อเช้าพี่น้อง ลมหนาวมาส่งเนาะพี่น้องเนาะ ลมหนาวมาส่ง เพิ่นมาหลังตรงพี่น้อง หายางเลาะนำ <coughs> โอ้ย ว่ามันสิเป็นหวัดเป็นไอแล้วบ่บัดนี้ <laughs> มาหาอยู่ฮ่มกอไผ่สิพี่น้องเอ้ย น้ำก็หอดลงสระเลิกเด้นี่ สระนี่ สระน้อยๆ นี่ เลิกกว่าซั่น สุดเล็กรถแมคโครพุ้นเด้นี่ พากันเอาปลามาปล่อยอยู่ กอไผ่ กอไผ่ ท้องฟ้าแจ่มใสดีเนาะพี่น้อง แล้วไฮ่แล้วนาแล้วก็ แล้วไฮ่แล้วนาแล้วก็มิดมีเนาะ ฮอยรถเกี่ยวข้าวพี่น้อง ฮอยรถเกี่ยวข้าว เป็นหลุมอยู่พุ่น มันมีน้ำเจียๆ เด้ ตอนเพิ่นเอารถมาเกี่ยว เป็นหลุมเป็นโศกอยู่พุ่น จักหน่อยก็เข้าเมือบ้านพี่น้องเอ้ย เป็นเวลา 4 โมงแลงแล้วนี่ สิได้พายายเข้าเมือบ้านแล้วบัดนี้ ค่ำแล้ว เตรียมของ เมือเฮือนเมือซาน มาแต่เช้าๆ พุ้น มีอยู่ซุหม่อง อันต้นหวายก็ได้ สมัยแต่กี้พ่อสาวสว่างมักกินแกงหวาย พากันมาเก็บอยู่นี่ <coughs> ผึสะโลด ภาพบรรยากาศ พลบค่ำยามแลงพี่น้อง สิออกเมือแล้ว ให้เขาเจ้ามาตัดต้นนั่น ต้นพร้าวให้ <coughs> ต้นหนึ่งตาก็ตัดละ สนทางหั่น สนทางนี้ก็แม่น สนทางนี้ก็แม่น ต้องตัด เมือแล้วเด้อพี่น้อง ออกเมือก่อน